ผมจะมาเล่นฟรีเอ้ยทุยวันนี้ผมก็จะมาเล่น Call of Duty Mobile นะครับผม น่าจะเป็น EP 1ก็ได้นะผม โอเคครับผม เราก็จะมาเล่น ผมว่าผมลองเล่นไอ้นั่นดีกว่า ลองเล่นโหมดทั่วไปดีกว่า เพราะว่า rank ผมก็ rank Master นะผม เดี๋ยวแป๊บนึงเน็ตช้านิดนึงนะผม อาจจะแบบหัวร้อนนิดๆนะ เพราะว่า rank ผมอาจสูง rank ผม Master ใช่ไหมทุกคน แล้วมันก็จะแบบ rank มันอาจจะแบบตึงๆอะ เลยโอกาสเจอคนเก่งๆก็จะเยอะขึ้น โอเคครับผม นะครับผม สุ่มทีมดีกว่า นะครับผม รอแป๊บนึง คนในใจ คนในใจ แล้วผมมาเลย มาครับผม วันนี้จะได้เล่นหรือเปล่า โอ้ ด่านนี้ก็ผมชินตรง ผมด่านนี้ผมน่าจะชินตรงกลางทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้พูดก็เพราะว่าใช้สมาธิเยอะนะผม โห ตึงๆ หนึ่ง โห เลเวล 150 คือ ตายหนึ่ง เอา มีกดไหม จบ ระเบิด แตก บอกเลยมันมากเกมเนี้ย ตายหนึ่ง อยากมีใครอยากเอา missile ไหมจ๊ะ โอ้โห อยู่ตรงนี้พอดี อ้าว ไม่ทันครับผม เอาใหม่ได้ เอาใหม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมไปกดปุ่มไหนถึงมันระเบิด ผมไปกดปุ่มไหนมา อ้าว เอาไปกิน ส่ง missile ไปให้แล้ว โอ้โห ปืนมันดีนะทุกคน เพราะปืนพวกแบบนี้มันจะรัวนะครับผม คือผมก็เพิ่งมาเล่น เพิ่งกลับมาเล่นนะ แต่ว่าตอนสมัยนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย คือตอนสมัยนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะผม ก็เลยจะเล่น อุ้ย ตกใจ ก็เลยจะเล่นไกลๆนิดนึงนะผม <laughs> ฮ่า มีวิ่ง วิ่งนะหรอ โมบายนะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่เกมวิ่งหนี มาเลยกันต่อเลยครับผม เฮ้ย แตก ผมกลัวมันจะดักหน้าเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยไปกล้าไปด้านหลังก่อน เห็นไหม อุ้ยเยอะมีมาก โนบยาโนบยา ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมรอดได้ไงวะ รอดเฉย ผมก็งงทำไมมันไม่ยิงวะ ไม่ยิงผมไม่ตายไปเลย โอ้โหตรงนี้แหละ ช็อตนี้แหละ ยังสะใจทุกคน อุ้ย เอา วิ่งทำไมอ่ะ อุ้ยจุดสองเลย ต้องรีบแล้วผม อุ้ยโอ้โหเสื้อเดียวกันสี่ห้าตัว โอ้โห โอ้โหมือแล้วนะ มือแล้วนั่นดีนะ GM เขามีไอ้เปลือกสีแดงมาให้นะผม เราจะทำให้มันรู้สึกนี่คาตานะ เอ้ยไม่ใช่ซามูไร นี่คือข้าคือซามูไร บอกเลยซามูไรแรงมากบอกเลยผมชอบท่ามันวิ่งอะ มันรู้สึกเท่ๆดี เออไม่เกิดกันเลยเหรอ โอ้ซามูไรงอนเลย ว้ายผมว่าแล้วผมไม่น่าวิ่งมาตรงนั้น ผมตีเอา ตีเอาไม่โดน ต่อไป นี่ระเบิดระเบิด บอกเลยว่าถ้าเราทั้งระเบิดนะ อุ้ยอุ้ยไม่ทัน อุ้ยไม่ทันนะผม โอเคมาครับผม มาครับผม อุ้ยเกือบตายมากหูเจ็บมากอ่ะเฮ้ยหนึ่งตัวเองทุกคน สวยเพื่อน โอเคครับผม โอเค วู้โอ้โห ไม่ใช่ผมไม่ได้ MVP อ่ะ กดสองทีเพื่อกดออก โอเค ครับผมกดสองทีเพื่อกดออก โอเค ได้ครับผม ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห ได้ที่สองทุกคน เหลือเชื่อมาก นี่เลเวลผมก็อัพเป็นเลเวล40เรียบร้อยนะครับผม พอดีเล่นมา สองสามวัน พอดีผมเคยเล่นมาก่อนแล้วเกมนี้แต่ว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นครับผม นะ ครับผม นะผม โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องไหนขึ้นมาสวัสดีครับ